ยินดีต้อนรับกลับสู่ Apex Motion วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งไปกับหนึ่งในยนตรกรรมที่ดุดัน และล้ำอนาคตที่สุดที่ Lamborghini เคยสร้างขึ้นมานั่นคือ Lamborghini Revuelto GT ปี สองพันยี่สิบหก คันนี้ไม่ใช่แค่การเปิดบทใหม่ของแบรนด์ แต่เป็นการประกาศอย่างชัดเจนว่านี่แหละคืออนาคตของโลกไฮเปอร์คาร์ตั้งแต่เส้นสายภายนอกที่ดุดัน ห้องโดยสารที่ทันสมัยไปจนถึง ขุมพลังที่ผสานระบบไฮบริดอย่างเหนือระดับทุกองค์ประกอบล้วนผลักขีดจำกัดไปไกลกว่าที่เคย เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Revuelto GT ถ่ายทอด ดี เอ็น เอ ความเป็น Lamborghini อย่างเต็มเปี่ยมด้วยเส้นสายคมกริบราวกับเครื่องบินรบสัดส่วนด้านหน้าถูกออกแบบให้ดุดัน ด้วยช่องดักอากาศขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดเส้นบางเฉียบ และทรงรถที่กว้างต่ำทำให้สัมผัสแรกคือ นี่คือรถที่เกิดมาเพื่อความเร็ว ทุกเส้นสายไม่ใช่แค่สวยงามแต่มีหน้าที่ทางอากาศพลศาสตร์อย่างแท้จริง ทั้งครีบลมสปลิตเตอร์ และช่องอากาศต่างๆ ช่วยเพิ่มแรงกด และจัดการการไหลเวียนของอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพมองจากด้านข้างจะเห็น เส้นเว้าชัดเจนประตูดีไซน์เฉียบอินเทค ขนาดใหญ่และรูปทรงลิ้มเอกลักษณ์ของ Lamborghini ที่คราวนี้ดูบึกบึนและล้ำยุคมากขึ้น ที่ด้านหลัง Revuelto GT โชว์ความเป็นโรงละครบนล้ออย่างแท้จริงไฟท้ายดีไซน์ รูปตัว Y แบบไดนามิกปลาย ท่อไอเสียขนาดใหญ่ และดิฟฟูเซอร์ทรงลึกถูกจัดวางให้ดูพร้อมพุ่งทะยานอยู่เสมอช่องระบายอากาศของห้องเครื่องถูกออกแบบทั้งเพื่อให้ระบบไฮบริด วี สิบสอง ทำงานเต็มประสิทธิภาพ และเพื่อสร้างลุคแบบเครื่องจักรกลล้ำอนาคตมองเพียงครั้งเดียว ก็รู้ว่านี่ไม่ใช่รถธรรมดา ก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารความรู้สึกแบบ นักบินเครื่องบินรบ ยิ่งชัดเจนขึ้นไปอีก Lamborghini จัดเต็มความหรูหรา และความไฮเทคในแบบที่ลงตัวที่สุดห้องโดยสารตกแต่ง ด้วยอัลคันทาราคาร์บอนไฟเบอร์ และโลหะขัดลายผสานกันอย่างพอดีมาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มระบบ พร้อมจอแสดงผลกลางดีไซน์เรียบหรู และจอเสริมสำหรับผู้โดยสารพวงมาลัยใหม่ ที่รวมปุ่มควบคุมโหมดการขับขุมกำลังรวมถึงระบบแอโรแบบ Active ไว้ในที่เดียว เบาะนั่งถูกออกแบบให้โอบกระชับ ให้ความสบายทั้งตอนขับเร็ว และขับไกลแสง Ambient Light ทำให้บรรยากาศในรถดูล้ำสมัย และหรูหรามากขึ้น ด้านขุมพลัง Revuelto GT ยังคงใช้เครื่องยนต์ วี สิบสอง ตามแบบฉบับของ Lamborghini แต่คราวนี้จับคู่กับระบบ Plug-in Hybrid ขั้นสูงเครื่อง วี สิบสอง ให้พลังที่มหาศาลอยู่แล้ว แต่เมื่อรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังรวมพุ่งเกิน หนึ่งพัน แรงม้า แบบไม่ต้องสงสัยการตอบสนองทันใจแรงดึงมหาศาล และแม้แต่การขับแบบ อี วี เงียบๆ ก็ทำได้เช่นกันความเร็วสูงสุดแต่ ระดับกว่า สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอัตราเร่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ กม ชั่วโมง ทำได้เพียงราวสองวินาทีเท่านั้นเรียกได้ว่ารุนแรงแบบแทบกดคุณติดเบาะทันที ช่วงล่างก็ถูกพัฒนาใหม่ให้คมและแม่นยำขึ้นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบไฮบริดยึดเกาะยอดเยี่ยมช่วงล่างปรับตามสภาพถนนแบบเรียลไทม์และระบบแอโรแบบ Active ช่วยให้รถมั่นคงทั้งทางโค้ง และทางตรงคุณจะสัมผัสได้ถึงความมั่นใจทุกครั้งที่กดคันเร่งหรือหมุนพวงมาลัย ส่วนราคาแน่นอนว่าอยู่ในระดับ ultra lux เพราะเป็นรุ่น limited ที่ใช้เทคโนโลยีไฮบริดล้ำสมัย คาดการณ์ว่าราคาเริ่มต้นสูงกว่า หนึ่ง ล้านดอลลาร์ขึ้นไปขึ้นอยู่กับการคัดตอมของผู้ซื้อแต่ละคน Lamborghini Revuelto G T ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่ซูเปอร์คาร์อีกหนึ่งคัน แต่มันคือก้าวกระโดดครั้งใหญ่ และคือการประกาศความกล้าของแบรนด์ที่กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่อนาคตของความแรงอย่างแท้จริงขอบคุณที่รับชมครับ